เรื่องนี้ลงตามคำแนะนำจากคอมเมนต์นะ อยากให้ทำมังงะเรื่องไหนหรือแนวไหนพิมพ์บอกไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย จะบอกว่าเรื่องราวทั้งหมดนี้
นี่ลูกชายของไอ้คนอวดดี ฉันพามันมาสั่งสอนสักหน่อย
แววตาของเล่นชิ้นนี้มันช่างดื้อรั้นดีนะคะท่านพ่อ มันเริ่มขึ้นเมื่อพ่อของฉันลักพาตัวเด็กหนุ่มคนหนึ่งมา ดอกไม้แห่งอเวจี จากเรื่องก็พอจะเดาได้ นี่เป็นนิยายดาร์กโรแมนติก เพื่อนร่วมฉันบอกว่ามันเป็นนิยายที่กำลังดังในช่วงนี้ เลยแนะนำฉันมานั่นเป็นครั้งแรกที่ฉันได้รู้จักเล่มนี้ ดอกไม้แห่งอเวจี อ่านจบบรรทัดที่ไรก็แทบจะขว้างทิ้งทุกครั้งไป ไอตาชาน ทำไมนะหรอ ก็เพราะนิยายเรื่องนี้ ซินเวียนางเอกของเรื่อง กับเราตัวละครชายคนอื่นๆ ลักพาตัว กักขัง ถ่ายหนังรักอีโรติก เพราะนี่มันคือนิยายฮาเร็ม 19 บวกยังไงล่ะ หากจะให้เล่าถึงฉากหลังนิยายเรื่องนี้ล่ะก็ อากีเช่สีดำ เฟเดเลียนสีคราม เบอร์เทียมสีทอง ไฮพีเรียนสีขาว กะโทสีชาติ ตระกูลทั้งห้าครอบครองโลกใบนี้อยู่ ตระกูลของซินเวียนางเอกของเรื่อง คือเฟเดเลียนสีคราม เป็นปรปักษ์กับอาคริเซ่สีดำ ซินเวียมีผมสีเงินประกายฟ้าน้ำทะเลลึกลับแปลกตา รับกับดวงตาสีทองส่องประกายดูแสงอาทิตย์ เด็กสาวผู้สง่างามและมีเสน่ห์ล้นเหลือ ทว่าโศกนาฏกรรมของนางเอกผู้นั้น เริ่มต้นขึ้นเมื่อพี่ชายคนเดียวของซินเวีย ผู้ที่ร่วมทำงานให้ตระกูลมาตั้งแต่ยังเด็ก และเป็นผู้สืบทอดของเฟเดเลียน คาซิเฟเดเลียนได้หายตัวไป แล้วต้นเหตุของเรื่องราวทั้งหมด
เอาไปขังไว้ที่คุกใต้ดินจนกว่ามันจะเชื่อฟัง
ผู้นำตระกูลอากิเช่สีดำและเป็นศัตรูกับเฟเดเลียน แลนอากิเช่ พ่อเฮงซวยของฉันเอง แล้วก็ เด็กหนุ่มที่ถูกลากไปเมื่อคู่ คาซิเฟเดเลียน เฮ้อ สภาพตอนนี้เลยไม่เป็นท่าซะแล้ว ให้ตายสิ ขอยืมกุญแจหน่อยได้หรือเปล่า เร็วเข้า
ครับคุณหนูร็อกซาน่าไม่ได้หรอกครับ นายท่านสั่งไว้ว่าห้ามใครเข้าไป
ฉันไม่ได้พูดสักหน่อยว่าจะเข้าไป ในนั้นมีอะไรสำคัญละสิท่า ใช่หนุ่มหล่อผมสีทองไหม แย่แล้วสิ จะไม่ให้งั้นเหรอ จริงเหรอจริงเหรอ
ถ้างั้น แค่กุญแจ
เจ้าทึม
อาเฮิกไหนบอกขอยืมแค่กุญแจไงครับ ผมได้ตายจริงๆแน่คุณหนู
ฉันไม่ได้บอกว่าแค่กุญแจสักหน่อยนี่ ขอดูหน้าคู่เดียวๆออกมา จะดูเงียบๆด้วย เพราะงั้นนายก็ไม่มีอะไรต้องไปรายงานท่านพ่อนะ ตั้งใจทำงานเข้าล่ะ ทำเกินไปแล้วนะเนี่ย คืนเป็นแบบนี้จะยุ่งยากแล้วแหละ จากนี้ไปฉันต้องปกป้องชีวิตตัวเองซะด้วยสิ